เรื่องนี้กันต่อนะคะ หนุ่มนักธุรกิจเขาบอกเขาไปซื้อบ้านมา แต่กลายเป็นว่าเจ้าของเก่าเนี่ยพาพวกมาขนข้าวขนของมาป่วนในบ้านที่สำคัญค่ะ จัดงานเลี้ยงร้องคาราโอเกะดื่มกินกันใหญ่โตเลย ลักษณะแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ใครเราไม่เศร้าใจเห็นความรักที่ไม่มีความหมายถึงทำอย่างไร
งานใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมงานใหญ่จริงๆค่ะ คลิปนี้แหละค่ะเขาบอกว่าคนในคลิปเนี่ยเป็นนายกอบต.แห่งหนึ่งในพื้นที่ชุมพร พาพวกบุกรุกเข้าไปในบ้านของนักธุรกิจเครื่องหนัง คุณวรชาตินะคะ อายุ ห้าสิบสอง ปีแล้ว คุณวรชาติเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้แล้ว เขาบอกว่าบ้านหลังนี้ถูกซื้อขายกัน สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณวรชาติเอาคลิปมาร้องเรียนกับสายไหมต้องรอดค่ะ ขอความเป็นธรรม ตัวเขาเป็นนักธุรกิจอยู่กรุงเทพนะคะ เมื่อ สิบเก้า สิงหาคมปี หกห้า ตอนนั้นได้รับการติดต่อมาผ่านนายหน้า บอกว่ามีนายกอบต.ในชุมพรเนี่ยอยากขอซื้อที่ดินติดทะเลเกือบหกไร่ ซึ่งเป็นที่ดินของตัวคุณวรชาติ แล้วก็เสนอขายในราคาประมาณ สิบ ล้านบาท แต่จะเป็นการจ่ายเงินส่วนหนึ่งกับเอาบ้านอีกหลังซึ่งติดทะเลบ้านนี้นะคะ จะเอามาแลกเปลี่ยนกัน เทิร์นให้ในราคา สองล้านห้า ก็ขอดูบ้านเช็คโฉนดนะคะ ว่าติดแบงค์หรือเปล่ามีปัญหาอะไรไหม พบว่าไม่มีปัญหาก็เลยตอบตกลง แล้วก็นัดกันไปโอนบ้านค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปีนั้นเลย ในพื้นที่ชุมพร รอบแรกก็เริ่มยึกยัก นายกไม่ยอมโอนให้ ขอเลื่อนเป็น ยี่สิบห้า ตุลาคม แล้วก็บอกว่าจะจ่ายค่าที่ดินที่เหลือทั้งหมดนะคะ แปดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าบาท แต่ตัวเองไม่ยอม ต่อมาลูกสาวนายกอบต.ก็มาทำสัญญาใหม่ ยกบ้านหลังนี้ให้ โดยในสัญญาเนี่ยนัดกันไปโอนบ้าน ยี่สิบห้า ธันวาคมปีนั้น จากนั้นตนเองก็เลยจ่ายเงินค่านายหน้าอะไรให้เรียบร้อยค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จ้างช่างมารีโนเวทบ้าน ล้านสองนะคะ ที่หมดเงินไป จนถึงกำหนดการเดือนธันวาคมปี หกห้า นายกอบต.ติดต่อมา บอกขอขยายเวลาขอเลื่อนนะคะ ในการจ่ายเงินส่วนที่เหลือออกไป โดยอ้างว่าธุรกิจส่งออกมีปัญหา จากนั้นก็อ่านข้อความแล้วก็ไม่ตอบ สุดท้ายให้ทนายโทรประสานให้ ได้รับคำตอบง่ายๆมาจากนายกอบต.ว่าก็ตอนนี้ไม่มีเงินน่ะให้ทำยังไง ก่อนจะอ้างว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมโอนให้คุณไม่ได้แล้วนะ เพราะมันติดธนาคารอยู่
อืม
เอ๊ะมันปัญหาเยอะขนาดนี้ ทางฝั่งนักธุรกิจเขามองว่าตุกติกแน่นอน
อืม
คุณจะเปลี่ยนใจไม่ซื้อที่ดินผมแน่เลย ก็เลยเอาป้ายค่ะ ขายที่ดินไปติด อีกสองวันก็ปลดป้ายออก ตั้งใจไปกระตุ้นให้นายกเนี่ยรีบหาเงินมาจ่ายในส่วนที่เหลือ
อืม
แต่นายกกลับเอาภาพค่ะ ของป้ายขายที่ดินเนี่ยเอาไปฟ้องเขาอีก ฟ้องแพ่ง สิบสอง ล้านบาท ไปกล่าวหาว่านักธุรกิจเนี่ยผิดสัญญา สัญญาขายให้ผมแล้วเอาป้ายไปติดขายให้คนอื่นได้ยังไง ศาลตัดสินให้เขาจ่ายเงินคืนนายก หกแสนห้าหมื่น นะคะ รอบนั้นไม่จบ มีการพาคนเข้าบ้านไปอีกนะคะ แล้วก็มีการไปขนของออกจากบ้านถอดกล้องวงจรปิด แล้วก็เข้ามาจัดงานเลี้ยงกันในบ้าน เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมปีที่แล้ว ล่าสุดค่ะ ไปแจ้งความข้อหาบุกรุกที่สภ.ปากตะโกชุมพร แต่พอประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน กลับมีการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน แล้วก็แจ้งกับเขานะคะ นักธุรกิจว่าคดีนี้เป็นคดีแพ่ง ไม่ได้เป็นคดีอาญาค่ะ
ก็เกิดคือก็
เปลี่ยนร้อยเวร
นานแล้ว ก็ยังไม่มาให้ปากคำและอยู่ดีๆเนี่ยร้อยเวรท่านก็โทรมาบอกว่าผมไม่ได้ทำงานให้คุณแล้วนะครับผมโดนเปลี่ยนตัว
อืม อืม
ผมโดนเปลี่ยนตัวแล้วผมถามว่าใครเปลี่ยนตัวพี่เขาบอกว่ามีตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเนี่ยสั่งมาให้มีการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
อืม อืม
แล้วผมก็ถามว่าพนักงานสอบสวนคนใหม่เนี่ยว่าคดีผมเป็นยังไงคืบหน้าเขาบอกคดีคุณน่ะมันไม่ได้เป็นอาญามันเป็นแค่แพ่ง
หมายถึงคนใหม่พูด
คนใหม่พูดว่าเป็นแค่แพ่ง
อ๋อตอนแรก คนเก่าบอกว่าเข้าข้อกฎหมายผิดอาญาสามข้อ
ครับ ครับ
แต่พอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนคนใหม่พูดว่าไง
ว่าเป็นแค่คดีแพ่งไม่ได้เป็นคดีอาญา
อืม
มันน่าสงสัยกันหลายจุดเลยนะคะ
อืม
คุณผู้ชมคุณเอกภพบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปพบกับท่านธนกฤตอะค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายก ไปศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบ ให้เข้ามาช่วยเร่งรัดคดีให้ แล้วก็แน่นอนค่ะ
อืม
ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตำรวจในพื้นที่ก็ดูเหมือนว่าจะช่วยไม่ได้แล้วอะค่ะ
อืม